สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันพุธที่ 29 กรกฎาคม 2558 ราคาทองคำเมื่อวานแกว่งตัวในกรอบแคบทีเดียวนะคะเคลื่อนไหวระหว่าง 1,090 ถึง 1,098 ดอลลาร์นะคะนักลงทุนก็รอดูการประชุมเฟดนะคะจะทราบผลในคืนนี้แล้วนะคะราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะที่ 1,094 ดอลลาร์ ลดลงไปเล็กน้อยนะคะ 2.3 ดอลลาร์นะคะ ปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำก็มีเข้ามาบ้างนะคะสังเกตว่ากองทุน SPDR ช่วงที่ผ่านมานะคะก็เริ่ม ลดการขายทองคำแล้วนะคะหยุดการขายแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นบางการถือครองทองคำนะคะยังถือเหมือนเดิม608 ตันติดต่อกัน2วันนะคะ ก่อนหน้านั้นกองทุน SPDR ก็ขายทองออกมาติดต่อกัน7วันนะคะ ส่วนประเด็นบวกอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คงมาจากการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกานะคะเดือนกรกฎาคมปรากฏว่าลดลง สู่ระดับ 90.9 นะคะจาก 99.8 ในเดือนมิถุนายนนะคะ ตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีราคาบ้าน 20 เมืองใหญ่นะคะในเดือนพฤษภาคมปรากฏว่า เพิ่มขึ้น 4.9% นะคะก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะว่าจะเพิ่มขึ้น 5.2% นะคะ เมื่อวานนี้นะก็สำนักวิจัยนะคะ GFMS ก็เป็นของเครือ ทอมสันรอยเตอร์นะมีการเปิดเผยความต้องการทองคำทั่วโลกไตรมาส 2บอกว่า ต่ำที่สุดในรอบ 6 ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จีนกับอินเดียที่เป็นผู้ใช้ทองคำ รายใหญ่สุดของโลกปรากฏว่าความต้องการลดลงในไตรมาส 2นะคะจีนก็ ผลตอบแทนจากการลงทุนในตลาดหุ้น ดีนะคะทำให้เม็ดเงินก็ไหลเข้าไปในตลาดหุ้นนะคะ ส่วนอินเดียเนี่ยก็การนำเข้าทองปรากฏว่า ต่ำที่สุดในรอบ5ไตรมาสเลยนะคะสะท้อนถึงว่าตอนนี้ ถึงแม้ว่าราคาทองคำจะลดลงมาก็ตามนะคะเชื่อว่าความต้องการทองคำจากจีนและก็อินเดียก็ยังน่าจะ อ่อนแอไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งเท่าไหร่นะคะก็ ดูเหมือนตรงนี้เป็นปัจจัยลบกับทองคำนะคะ ส่วนผลการประชุมเฟดนะคะที่เฝ้ารอกันมานะคะคืนนี้จะทราบผลช่วงตีหนึ่งนะคะถ้าท่านที่นอนดึกก็ติดตามกันนะคะก็ ครั้งนี้ ตลาดก็จับตามองเป็นพิเศษอีกครั้งแล้วนะคะว่าเฟดจะส่งสัญญาณถึงช่วงเวลาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า นะคะอย่างที่เรียนไปว่า ตลาดตอนนี้ส่วนใหญ่บอกว่าน่าจะปรับขึ้นในเดือนกันยายนก็จะเป็นการประชุมครั้งหน้าแล้วนะคะถ้าส่งสัญญาณก็ต้องส่งสัญญาณครั้งนี้แล้ว นะคะเขาก็ตามกันไปถ้าไม่ขึ้นกันยาหรือว่าจะขึ้นธันวานะคะก็ ติดตามมันไปกรณีที่มีการส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยอาจจะมีแรงเทขายทองคำมาอีกรอบแต่ก็คิดว่าไม่ได้หนักหนานะประเด็นนี้ทองคำก็ตอบรับไปพอสมควรแล้วนะคะแนวโน้มราคาทองคำ ก่อนทราบผลการประชุมเฟดอาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะแต่ว่าหลังจากทราบผลการประชุมเฟดแล้วอาจจะผันผวนมากขึ้นนะคะแนวรับยังให้ไว้จุดเดิมนะคะ 1,085 นะคะหลุดตรงนี้ ไปเจอกันที่ 1,077 ดอลลาร์ นะคะยังเชื่อว่า 1,077 ดอลลาร์ยังรับอยู่ในช่วงสั้นนะคะถ้าเกิดรับไม่อยู่เผื่อแนวรับไปเลย นะคะที่ 1,072 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวต้านระยะสั้นนะคะ 1,105 ถึง 1,110 ดอลลาร์ ผ่านขึ้นไปได้ 1,120 ดอลลาร์นะคะ สำหรับการลงทุนใน Gold Future นะคะก็คิดว่าราคาทองคำจะแกว่งตัวในกรอบแคบต่อไปนะคะเปิดซื้อได้ที่จุดเดิมนะคะ 1,085 ถึง 1,090 ดอลลาร์นะคะจุดตัดขาดทุนให้ไว้ 1,075 ถึง 1,080 ดอลลาร์นะคะคำแนะนำเหมือนเดิมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานปรับตัวลงต่อเป็น วันที่ 4 นะคะระหว่างวันก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะคะมีการดีดตัวขึ้นในแดนบวกได้ช่วงสั้นๆปรากฏว่าช่วงนี้มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มวัสดุก่อสร้างเข้ามานะคะ แรงซื้อส่วนใหญ่เนี่ยยังมาจากนักลงทุนรายย่อยนะคะแล้วเมื่อวานก็มี พอร์ตโบรกเกอร์ผสมกันเข้ามานะคะทั้งสองกลุ่มเนี่ยซื้อสุทธิเท่าๆกันเลยนะคะก็คือ 1,400 ล้านบาทนะคะแรงเทขายก็ยังมาจาก นักลงทุนต่างประเทศนะคะช่วงนี้ก็เทขายหนักตลาดทั่วโลกตลาดหุ้นไทยก็คงหนีไม่พ้นนะคะขายต่อเนื่องเป็นวันที่ 7 นะคะเมื่อวานขายสุทธิ 1,800 ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์ หรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศกลับมามียอดซื้อสุทธิในเซ็ต50 Index Future ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะก็เป็นสัญญาที่ดีปริมาณก็คือ 3,583 สัญญา นะคะฟิวเจอร์ลงมาเยอะพอสมควรนะคะ จริงๆมีโอกาส rebound เหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะสัญญาเดือน U นะคะเดือนกันยายนไม่สามารถผ่านเหนือแนวต้าน 920 จุดได้นะคะก็มีแรงเทขายกลับออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่อนตัวลง นะคะ ตอนนี้ภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของ ฟิวเจอร์นะคะเดือนกันยายนก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่า เมื่อวานเนี่ยจะเป็นการ เกิดสัญญาณซื้อนะคะเพื่อการฟื้นตัวรอบใหม่หรือเปล่านะคะทิศทางถือว่ายังไม่ชัดเจนมากนะคะ อาจจะเป็นการ rebound ระยะสั้นนะคะเพราะว่าก็ปรับตัวลงมา ค่อนข้างจะแรงในช่วงที่ผ่านมานะคะ งั้นถ้าเกิดมีแรงเทขายกลับออกมามากแล้วไม่สามารถยืนเหนือแนวรับ 900 จุดได้นะคะ ก็จะเป็นสัญญาณขายนะคะ เซ็น50 ฟิวเจอร์กันยายนก็มีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อ นะคะ ยังมองว่าวันนี้น่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะเพื่อรอผลการประชุมเฟดเป็นหลักนะคะ พรุ่งนี้ตลาดการเงินของเราปิดทำการด้วยนะคะตลาดทีเฟกซ์ปิดทำการเพราะฉะนั้น ไม่อยากที่จะ มีความเสี่ยงนะคะอาจจะปิดความเสี่ยงไปนะคะก็โดยการที่ ขึ้นไปนะคะ920 จุดใครซื้อไว้ขายออกไปก่อนดีกว่า นะคะก็แนะนำไปอย่างนี้นะคะ ส่วน Single Stock ที่แนะนำนะคะ2ตัวก็คือ Major Future แล้วก็ SCC Future นะคะ Major Future ก็จะเห็นราคาหุ้น Major เนี่ยแกว่งตัวสร้างฐานที่แนวรับ 29 บาทนะคะโอกาส ปรับตัวขึ้นได้ต่อมีสูงนะคะโอกาสขึ้นไปแนวต้าน 31 บาท แล้วก็ 32 บาทได้นะคะมันแนะนำให้เข้าซื้อได้นะคะที่ 29 บาทถึง 29 บาทสลึงนะคะส่วน SCC Future หรือว่าปูนใหญ่ Future นะคะราคาหุ้นปูนใหญ่ ยังคงสามารถประคองตัวเหนือแนวรับ 500 บาทได้นะคะ มองภาพทางเทคนิค คาดว่าจะฟื้นตัวได้ต่อนะคะเก็งกำไรระหว่างวันให้แนวรับในการเปิดสาซื้อ 504 บาทนะคะจุดตัดขาดทุนให้ไว้ที่ 500 บาทค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ